ตัวผู้กำกับเองเนี่ยก็ยังใช้คำพูดแทนตัวเองว่าผู้กำกับตลอดเวลากับนักโทษและเจ้าหน้าที่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย อาชีพเจ้าที่ตำรวจเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำพยายามจะปกปิดตัวเองว่าไม่ใช่ตำรวจ เพราะว่า คนที่มาอยู่ในเรือนจำลูกค้าเรือนจำเกือบจะ 100% คือนักโทษ ซึ่งถูกตำรวจจับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบ่งบอกเนี่ยมันเหมือนกับประกาศเป็นฝ่ายตรงข้ามกัน พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและอยู่เหนือกว่า
สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะ ในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200โล
ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมด
ทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ขออนุญาตเริ่มเรื่องแรกก่อนครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว เรื่องราวการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ ตอนนั้นสังคมแตกเป็นสองฝั่งเลยเฮ้ย คนรวยๆไปอยู่อย่างนั้นมีสิทธิ์อะไรไปใช้กล้อง ข้อมูลในข่าวนะท่าน ผู้กำกับโจ้มีสิทธิ์อะไรไปเอากล้องของเจ้าหน้าที่มาถ่าย แล้วผู้กำกับโจ้มีสิทธิ์อะไรขอตัวเองย้ายแดน แล้วมีสิทธิ์อะไรห้องหนึ่งนอน 4-5 คนไปนอนคนเดียวได้ยังไงแล้วผูกคอตายจริงหรือไม่หรือทะเลาะกับใครในนั้น เอาท่านเอาทีละประเด็นจากประสบการณ์ท่านเลยครับ
ครับสำหรับกรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยผมเคย ออกรายการมาครั้งหนึ่งน่าจะเป็นรายการเคลียร์ชัดๆนะครับ
ครับ
พูดถึงประเด็นการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ ผมมองอย่างนี้นะครับว่าคนหนึ่งคนมีพฤติกรรมอย่างไรตอนอยู่ภายนอกมีพฤติกรรมอย่างไรอยู่ในเรือนจำ ก็แทบไม่ต่างกัน ประเด็นที่หนึ่งก็คือคุณมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นั้น แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มันมีลูกน้อง เอาคลิปการปฏิบัติหน้าที่มาเผยแพร่ภายนอก มันก็จะบ่งบอกถึงว่า ลูกน้องไม่รักเจ้านาย ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมมองแค่ตรงนี้แหละแต่ด้วยเหตุที่ไม่รักเนี่ยผมตอบไม่ได้นะ ผมคิดว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ดูอยู่หรือ FC ที่ดูอยู่น่าจะวิเคราะห์เอาว่าเหตุที่ลูกน้องไม่รักเพราะอะไรกับอาชีพนี้ นะครับ และเมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย จากข้อมูลที่ผมได้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูแลรับผิดชอบในเรือนจำนั้น ตัวผู้กำกับเองเนี่ยก็ยังใช้คำพูดแทนตัวเองว่าผู้กำกับตลอดเวลากับนักโทษและเจ้าหน้าที่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย อาชีพเจ้าที่ตำรวจเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำพยายามจะปกปิดตัวเองว่าไม่ใช่ตำรวจ เพราะว่า คนที่มาอยู่ในเรือนจำลูกค้าเรือนจำเกือบจะ 100% คือนักโทษ ซึ่งถูกตำรวจจับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบ่งบอกเนี่ยมันเหมือนกับประกาศเป็นฝ่ายตรงข้ามกัน พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและอยู่เหนือกว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ นี่ดูจากขณะอยู่ในเรือนจำเนี่ย มีข้อมูลอย่างหนึ่งก็คือจะพยายามแสดงว่าตัวเองเนี่ย มีความเครียด พยายามที่จะฆ่าตัวตายหนึ่งครั้งโดยการใช้ถุงดำคลุมหัวตัวเอง อันนั้นก็เหตุครั้งที่หนึ่งอ่ะ หลังจากนั้นเมื่ออยู่ข้างในเรือนจำแล้วเนี่ย ยังแสดงให้เห็นว่าชีวิตขณะอยู่ในเรือนจำนั้นไม่ปลอดภัย เพราะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ ทำร้ายร่างกาย จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเราก็พบว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่ นักโทษหนึ่งคนในเรือนจำซึ่งเป็นผู้ช่วยงานเนี่ยดูแลเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็คือกล้องถ่ายรูป และ ผู้กำกับนั้นได้เดินเข้ามาหยิบ กล้องถ่ายรูปซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ จากจุดนี้เองเนี่ยทำให้ผู้กำกับมีปัญหากับนักโทษที่ดูแลก็มีปากมีเสียงกัน หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นนักโทษก็วิ่งไปแจ้งเจ้าที่เจ้าที่ก็ลงมาดูพอเจ้าที่ลงมาดูมาคุยกับผู้กำกับผู้กำกับก็บอก ก็มีปากมีเสียงด่ากันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยรู้ว่าคนนี้เป็นผู้กำกับก็ไม่อยากมีเรื่องก็เดินหนี ในขณะที่เดินหนีเนี่ย นักโทษหรือว่าผู้กำกับเนี่ย ยืนขวางครับ ยืนขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เดินกลับ เจ้าที่ก็เลยจำเป็นต้องผลักตัวออกไปแล้วเดินกลับไปห้องทำงาน ผู้กำกับท่านก็ยังไม่เลิกลายังไปยืนด่าหน้าห้องอีก ซึ่งโดยปกติผมตอบได้เลยถ้าผมเป็นเจ้าที่คนนั้น ผมคงไม่แค่ผลักออกไป เพราะอย่างไรก็ตามการคุมนักโทษเนี่ยเจ้าหน้าที่มีอยู่แค่ 4-5 คนและมีนักโทษเกือบพันคนเนี่ย มันไม่ได้การปกครองการควบคุมดูแลมันดูแลไม่ได้ หากจำเป็นต้องใช้กำลัง ให้เหมาะสมก็ต้องใช้แต่นี้เจ้าที่เขาเลี่ยงที่จะไม่ใช้ นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย นักโทษคดีแบบนี้ โทษสูงจำนวนมากอยู่ในที่เดียวกันถ้าเจ้าหน้าที่เผลอใช้กำลังนิดเดียว ไอ้นักโทษที่เป็นผู้ช่วยงานก็คิดว่าเจ้าที่สั่ง ด้วย ไม่ใช่ด้วยวาจานะด้วยพฤติกรรม แล้วก็จะห้ามไม่อยู่ก็จะเสียชีวิตผมเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลไม่อยากให้เกิดเรื่องเสียหายก็เลยเลี่ยง นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ไปตรวจสอบในส่วนของการสนทนาเมื่อญาติมาเยี่ยม เราก็พบข้อความหนึ่งก็คือญาติที่มาเยี่ยมคุยกับผู้กำกับว่า ผู้กำกับสั่งให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าที่ ญาติก็ถามว่าแจ้งว่าอย่างไรผู้กำกับบอกว่าเขาผลัก ญาติกลับบอกว่าผลักไม่ได้ต้องชก นั่นก็คือเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้มีข้อมูลออกมาว่าเจ้าที่ทำร้ายร่างกายนักโทษ นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ถูกย้ายแดนตามมา หลายๆคนก็จะมองว่านักโทษขอย้ายแดนเองได้ไหมผมตอบได้เลยนักโทษขอย้ายแดนไม่ได้ ไม่สามารถขอได้แต่ว่าการได้ย้ายหรือไม่เป็นการพิจารณาของคณะกรรมการนะครับทุกเรือนจำจะมีเหมือนกันหมดไม่มีใครให้อำนาจคนใดคนหนึ่งในการจะย้ายใครไปแต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้าย้ายไปก่อน เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลามหลังจากนั้นจะมีการผ่านคณะกรรมการจะมานั่งพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า บุคคลคนนี้ที่ย้ายเนี่ย ย้ายเพื่อความปลอดภัย หรือย้ายไปตามความต้องการนักโทษ เพราะโดยหลักแล้วในการดูแลนักโทษ ตามใจนักโทษนั้น ไม่ใช่นโยบายหลัก นะครับนโยบายหลักคือขัดใจ เพราะว่านักโทษเนี่ยเวลาจะขอย้ายไปแดนไหนก็ตามเนี่ย ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของทางราชการเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะเรื่องของการไปหาเพื่อนการไปหากลุ่มการไปรวมแก๊งนะครับและสิ่งที่ตามมาคือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเรือนจำเพราะบุคคลเหล่านี้นั้นเป็นอาชญากร นะครับคุณจะมีอาชีพเดินไปอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วคุณคือนักโทษ คุณจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามเมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วคุณต้องเล็กกว่าเจ้าหน้าที่ซีต่ำสุดระดับต่ำสุดของเรือนจำไม่งั้นมันปกครองดูแลไม่ได้ นะครับ ถึงแม้บางคนจะอาวุโสมากแล้วถ้ายังมีพฤติกรรม ลืมไม่ลงก็คือลืมตำแหน่งหน้าที่เดิมของตัวเองไม่ลงและเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วยังสร้างปัญหาอย่างเนี้ย เขาก็จะเดือดร้อนเองด้วยวิธีการทางข้อกฎหมายนะไม่ใช่ว่าจะมีใครมาทำร้ายเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่จมไม่ลงไม่ลืมตำแหน่งหน้าที่ตัวเองเนี่ยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องควบคุมดูแลพิเศษเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง
ครับ
นะครับไม่มีเรื่องอื่นครับ หลังจากที่ ผู้กำกับโจ้มีปัญหากับ นักโทษคนอื่นรายอื่นแล้วเนี่ยรวมทั้งมีปัญหาเจ้าที่ด้วยถ้าอยู่ที่เดิม นักโทษหนึ่งคนที่จะเป็นผู้ช่วยงานเนี่ย เขาก็มีเพื่อน
ครับ
แล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่เหมือนคนข้างนอก คือคนจะมาเป็นคนที่คุมคนได้เนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งเขาได้รับการยอมรับจากเพื่อนนักโทษที่จะยอมให้เขาสั่ง
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เอาเข้ามาเพราะความเลวร้ายไม่ใช่เพราะเขาเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผู้กำกับโจ้โดนใครทุบหัวสักทีหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเจ้าที่สั่งหรือนักโทษคนนี้สั่ง ก็เพื่อความปลอดภัยจึงย้ายไปแดนใหม่ เมื่อเขารู้ว่าเขาถูกย้ายไปแดนใหม่เขาก็ขอรับการคุ้มครอง
ครับ
โดยการขออยู่คนเดียวเพราะเรือนจำปลอดภัยที่สุดต้องอยู่คนเดียวเท่านั้น
ครับ
นะครับถ้าเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง หลังจากที่ไปอยู่คนเดียวแล้วเจ้าที่ก็ พิจารณาว่าจะให้เขาไปอยู่ห้องไหน เขาก็เลือกห้อง50ถ้าผมจำไม่ผิดนะห้อง50เป็นที่คุมขัง ผู้กำกับโจ้ แต่ด้วยการฆ่าตัวตายเนี่ย ของเขาเองโดยการผูกคอตายโดยปกติแล้ว นักโทษอื่นจะเห็น
ครับ
มันมีอยู่อย่างหนึ่งเห็นแล้วไม่พูดหรือมันบังหมดแต่ผมเชื่อว่า สายตานักโทษที่อยู่ในนั้นเนี่ย เขาไม่ส่งสัญญาณมากกว่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนผูกคอตายห้องลักษณะเดียวกันเนี่ย แต่มีคนตะโกนว่ามีนักโทษผูกคอตาย ก็เลยรอดนะครับอีกประการหนึ่งก็คือ ผู้กำกับโจ้เองนั้นอาจจะประเมินสถานการณ์ผิด ประเมินสถานการณ์ผิดหมายถึงว่ากลางวันเนี่ยเห็นเจ้าที่เดินขึ้นเดินลงไขกุญแจห้องนั้นห้องนี้ ก็เลยคิดว่าเจ้าที่คนนั้นถือกุญแจตึกอยู่ แต่ปกติแล้วเนี่ยกลางวันเจ้าที่ถือแต่ตกกลางคืนเมื่อไหร่ กุญแจมันออกไปตอนเก็บขังเสร็จ ไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ที่อาคารควบคุมกลางของเขา และ เมื่อออกไปแล้วเนี่ยมันจะต้องลงไปอยู่ในกล่องเก็บอีกชั้นหนึ่ง และกล่องจะมีกุญแจล็อกกล่องและกุญแจจะถูกส่งไปเก็บด้านนอกเรือนจำเพราะฉะนั้นการไขเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เว้นกรณีเดียว กรณีมีเหตุฉุกเฉิน เช่นไฟไหม้หรือมีเหตุต้องนำผู้ขังลง มันจะมีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วว่ากรณีเกิดไฟไหม้ แต่ละคนมีหน้าที่อะไรกุญแจมาเข้ามาเองโดยอัตโนมัติแล้วมันจะเร็วมากนะครับทุกจุดในเรือนจำ
ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือ ช่วงจากจุดที่คุมขังจนกระทั่งไปถึงข้างหน้าประตูมา 3-4 ชั้นนะครับมันก็ช้ามากและเวรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่นั่นเป็นเวรนอนหรือเวรผลัด
ครับ
ถ้าเป็นเวรผลัดก็จะมีคนอยู่ แต่ว่าช่วงการเดินทางด้วยเท้าเนี่ยมันหลายร้อยเมตรมันก็จะช้าแต่ละช่วงนะครับเพราะฉะนั้น รอกุญแจภายนอกก็จะช้านิดนึงนะครับ
ที่ท่านบอกว่าผู้กำกับโจ้อาจจะประเมินสถานการณ์ผิดอันนี้ท่านคิดว่าเขาคิดอะไรในใจ
เมื่อสักครู่นี้
ครับ
เขาคิดว่าผมสรุปง่ายๆจากพฤติกรรมเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตาย
ครับ ครับ
เขาต้องการแสดงละคร ผมถามว่าคนคิดจะฆ่าตัวตายเนี่ย ตอนเช้าไปทำฟัน มันจะทำไหม แล้วตอนกลางคืนฆ่าตัวตายเป็นไปไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปดูแล้วกลางวันใครมาเยี่ยม ภรรยามาเยี่ยม ภรรยามาเยี่ยมเนี่ยแล้วก็ขอด้วยว่าอย่าบันทึกเทป ไม่บันทึกเทปในระบบนะครับ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ เริ่มระแวงไม่ไว้วางใจ ก็ใช้เครื่องมือพิเศษในการบันทึกเทปไป
ครับ
จึงรู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง หนึ่งผมสรุปง่ายๆภรรยาบอกกับผู้กำกับว่า
ครับ
ตามที่ให้ไปหาบุคคลต่างๆให้มาช่วยเรื่องคดีความตอนเนี้ยโทรหาใครก็ไม่มีใครรับ
อืม
ไปหาที่หน้าบ้านก็ไม่เปิดรับ
อืม
สรุปคือติดต่อไม่ได้ มันติดต่อไม่ได้คนมันก็ท้อไปแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เขาคิดจากการที่ผมมีประสบการณ์เรียนจำมาแล้วก็เลยวิเคราะห์ว่า เจตนาเขาเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นเขาในวันนั้น จนกระทั่งเขาพลาดและเสียชีวิตเนี่ย เขาน่าจะหนึ่งบ่งบอกให้สังคมรับรู้ว่าหรือกระบวนการยุติธรรมรับรู้ว่าเขาเนี่ยกระทำความผิดโดยไม่ตั้งใจไม่ใช่คนชั่วเพียงแต่ว่าอยากให้ยาเสพติดนั้นหมดไปจากนครสวรรค์
ครับ
ประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองขณะถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำ ก็มีปัญหากับเจ้าหน้าที่ไม่ปลอดภัยต่อชีวิต
ครับ
ก็มีเรื่องขึ้นมาประการที่สามสุขภาพกายก็ไม่ดีสุขภาพใจก็ไม่ดี สุขภาพกาย ก็คือขณะอยู่ในเรือนจำเนี่ยมีการเต้นของหัวใจผิดปกติ
ครับ
ซึ่งผมก็ถามในวันที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่า อาการผิดปกติที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะเห็นกำแพงเรือนจำหรือเป็นมาก่อนแล้ว เข้าใจความหมายไหมครับคนหนึ่งคนที่อัตราการเต้นหัวใจผิดปกติ อาจจะเกิดจาก หนึ่งกินยาอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ครับ
หรือสองดื่มกาแฟปกติเขากินแค่ช้อนเดียวกินไป3ช้อน4ช้อนเพื่อมันเต้นผิดปกติแล้วไปตรวจมันก็เป็นไปได้หมดอันที่สาม ความเครียดจากการพยายามเคยพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยนั่นหมายว่าคุณมีปัญหาสุขภาพจิตด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ สิ่งเหล่านี้เมื่อรวบรวมหมดแล้ววันหนึ่งถ้าหากคดีเด็ดขาดแล้วหมดละไม่รู้ตัดสินมากี่ปีก็ช่าง ทุกอย่างจะรวบรวมเพื่อ เขียนฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษ
ครับ
อันนั้นคือเส้นจุดหมายปลายทางที่วิเคราะห์นะครับ เพราะถ้าคนฆ่าตัวตายมันหมดอะไรตายอย่างทุกอย่างไม่เตรียมอะไรในลักษณะนี้ไงแต่เพียงแต่ว่าเขาคำนวณผิดคิดว่า ในการฆ่าตัวตายครั้งนี้เนี่ยน่าจะเจ้าที่น่าจะช่วยทัน อีกประการหนึ่งการฆ่าตัวตายในสิ่งที่เขาทำก็คือการรัด คอแบบเนี้ย ซึ่งโดยหลักเนี่ยมันตายช้าแต่ตายแน่นอน เหตุผลที่บอกว่าตายแน่นอนถ้าคุณเขย่งนิดแล้วดึงไว้ พอเลือดมันขึ้นเลี้ยงสมองน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆมันจะหลับ พอหลับปุ๊บน้ำหนักทั้งตัวก็จะทิ้งลงนะครับ จากการที่ผมทำงานเรือนจำมานานๆผมเห็นนักโทษผูกคอตายบางคนนอนคว่ำ แล้วก็ผูกแขวนขึ้นไปอย่างเงี้ย แค่น้ำหนักตัวเองนิดเดียวอ่ะ ที่ยกตัวเองช่วงหัวขึ้นเนี่ยแค่นี้นิดเดียว ก็ตายครับ ผมก็เลยวิเคราะห์ว่า จากครั้งหนึ่งเคยทดลองฆ่าตัวตายและเจ้าที่สอบถามว่าเอ้ย ทำไมถึงทำผมอยากรู้ว่าหลังจากผมคุมหัวตัวเองแล้วเนี่ยเจ้าที่ใช้เวลากี่นาทีมาช่วยผม อันนี้ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งว่าผมก็เลยสรุปได้เลยว่า มันพลาด
ครับ
ก็เลยเสียชีวิตครับ
โอ้โหอันนี้ผมไม่ได้ฟังจากที่ไหนนะครับเพราะว่าท่านวิเคราะห์แต่ละอันเนี่ย คือวิเคราะห์จากประสบการณ์อันยาวนานของท่านเลยนะว่ามันไม่ใช่มีอย่างนี้เคสเดียวท่านก็เจอมาตลอดชีวิตกับการทำงานของท่านถูกไหมแล้วก็แต่ละคนก็จะมีเทคนิคของตัวเองในการสร้างแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วแต่เขาเรียกว่าภาษาคุกก็เรียกเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วท่านก็มองว่าเอ๊ะก่อนเมื่อเช้ายังไปทำฟันอยู่เลย ถ้าคืนนี้จะตัดสินใจจะไปฉันจะไปทำทำไมล่ะเผลอๆข้าวก็ไม่ทานด้วยซ้ำถูกไหม อันนี้ก็เป็นมุมมองท่านนะครับคิดว่าคำตอบนี้น่าจะละเอียดที่สุดเท่าที่ดูข่าวมานะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวและญาติพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ถามว่าเคยเจอไหมเจอ ผมเป็นผู้บัญชาการเรือนจำมาผมก็เจอนักโทษแกล้งป่วย นะครับ เมื่อส่งไปถึงโรงพยาบาลผมก็เดินตามไปดูอ่ะผมเป็นผบ.ที่ค่อนข้างเป็นห่วงกับนักโทษภายนอกเรือนจำ ผมก็เจอคุณหมอพอดีบอกคุณหมออันนี้ป่วยจริงไหม แล้วผมก็สะกิดอีกด้วยว่ามีประวัติการแกล้งป่วย เพราะมีเจ้าที่แจ้งผม หมอก็บอกว่าอันนี้มันแกล้งป่วยงั้น
ครีมแต่งผมดำเมลิน วิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับหลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้ว ก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวี หรือแปรงเส้นผมให้ทั่ว เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับกล่องละ 390 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลย
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Shower Oil จากแบรนด์เมลินสัมผัสประสบการณ์การอาบน้ำที่หรูหราไปกับเมลิน Organic Sweet Almond Shower Oil ผลิตภัณฑ์อาบน้ำระดับพรีเมียมที่ปราศจากสารเคมีอันตราย อุดมด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติเกรดพรีเมียมสูงถึง 95% เพื่อมอบการดูแลผิวที่อ่อนโยนและทรงประสิทธิภาพเหมาะสำหรับทุกวัยทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวบอบบางและผิวแพ้ง่ายตอนอยู่ในขวดนะครับก็จะเป็นสีทองเหมือนน้ำผึ้งนะครับสวยเลยนะฮะบีบออกมาได้เลยครับใช้อาบน้ำใช้ล้างหน้านะครับผมบีบใส่มือเนี่ยตอนบีบออกมาจะเป็นเหมือนน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งอัลมอนด์ กลิ่นก็จะหอมเหมือนวานิลาเหมือนน้ำผึ้งเหมือนอัลมอนด์นะครับแต่พอฟอกครับพอถูเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ถูแล้วกลายเป็นน้ำนมครับเนี่ยฟอกได้เลยครับ ฟอกขาวเป็นน้ำนมเลยครับเห็นไหมครับ โหแล้วกลิ่นหอมสดชื่นครับ หอมมาก หรือที่บ้านเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอ่างจากุซซี่หรืออ่างอาบน้ำนะครับก็จะได้บรรยากาศแบบ feel พระนางคลีโอพัตราสมัยโรมันเลยครับเปิดน้ำใส่เข้าไปในอ่างนะครับบีบนี่ครับเมลิน Shower Oil Organic นะครับใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นน้ำนมครับเพื่อนๆครับเนี่ยเราก็ตีฟองครับ นี่ครับเห็นไหมครับตีฟองก็จะกลายเป็นน้ำนมครับ เหมือนเราลงไปอาบน้ำนมอาบแช่น้ำนมครับ ผิวนุ่มลื่นนะฮะ ไม่เหนียวเลยนะครับผิวนุ่มลื่นแล้วก็กลิ่นหอมติดตัวไปทั้งวันเลยครับ ผมใช้แล้วครับ เพราะอาบน้ำเสร็จออกไปเที่ยวออกไปขับรถกลิ่นยกมือมาดมยกแขนมาดมกลิ่นยังติดอยู่เลยครับ ได้สัมผัสอันนุ่มนวลแล้วก็สดชื่นในการอาบน้ำที่สำคัญครับกลิ่นมันหอมมากๆครับเพื่อนๆครับ